สวัสดีครับสวัสดี แม่แม่พี่ทุกคนนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับคู่แฝดล่าท้าผีนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาล่าท้าผี วันนี้มาขอโชคขอลาภให้ แม่แม่พี่ทุกคนนะครับผม แล้วแต่แบบโชคแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับขอให้ เอ่อ แม่พี่ที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ ขอให้ ขอให้โชคโชคปังปังรวยๆกันทุกคนเลยนะครับผม วันนี้มาตรงที่บ้านผูกคอตายนะครับผม แต่ตรงนี้แบบลมแบบโชคแรงมากน่ากลัวมาก แต่ว่าเชือกนั้นหายไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าหายไปไหนนะฮะ บรรยากาศแบบโคตรร้อนเลยน่ากลัว ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคาบอะไรนะฮะอันนี้ก็นี่นะครับ โอเคครับ พี่ๆทุกคนเริ่มกันเลยเอาละครับพี่ๆทุกคนครับมา วันนี้ ก็มาแบบขอโชคขอลาภนะครับตรงที่เขา แขวนคออยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับก็ลองดู ก็ ยังไง เสียงมันน่าจะเป็นพวกเอ่อ อะไรนะ กิ่งไม้กิ่งอะไร เสียดสีกับ นี่ก็ได้นะครับ เสียงใครบอกว่า โอเคครับงั้นมาขอแบบ เปิดทางแบบเจ้าที่กันเลยดีกว่านะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ทำถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ นี่จะได้หรือเปล่า ลมก็แรงเกิน เสียงใครบ้างไม่รู้วะ มีเสียงนะครับพี่พี่ทุกคน เสียงบอกว่าอือ ขอโชคขอลาภเด้ออย่าหลอกหลากกันเด้อ ไม่ได้มาลบหลู่เด้อ เออวันนี้ลืมบอกแม่พี่ทุกคน วันนี้เอาธูปมาจุดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าก็แบบ บูชามาจาก หลวงพ่อศิลานะครับ เสียงอะไรวะ ลมแบบโคตรแรงเลย เย็นแบบเข้ากระดูก ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะพี่เพื่อนเพื่อนทุกคน ไม่รู้ว่าบ้าน เอ่อ บ้านแม่แม่พี่ทุกคนตกหนักเหมือนที่นี่หรือเปล่า รู้สึกเสียวสันหลังยังไงไม่รู้ เหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเลย แป๊บนะครับพี่ๆทุกคน เสียงอะไรวะ เสียงมี มีอะไรเดินอะไรสักอย่าง ไม่ใช่นั่ง กดโหมดอยู่นะโอ้ย จุดเทียนก่อนนี้เลยกันไหมเนี่ย ดับดับดับ ไอ้หยา มาขอโชคขอลาภนะครับ ขอให้โชคให้ลาภ เอ่อ ให้โชคให้ลาภให้ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับ แป๊บนึงนะครับพี่ๆทุกคน เราเลยมา นี่ หน้าต่อตาเลย ถ้ามีอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้นะครับขอ สามตัวตรงๆเลยก็ได้นะ เดี๋ยวจุดธูปแล้วก็จะปักไว้นี่สักพักนะครับเดี๋ยวคู่แฝดจะ ขึ้นมาดูนะฮะ เออ ลมก็แรงเกิน เทียนก็ดับแล้ว มีหมามีสุนัขแบบจรจัดที่ เขาปล่อยแบบมาเลี้ยงวัวมาเลี้ยงอะไรไว้ประมาณนี้นะพี่ๆทุกคน เราจะจุดไว้แล้วก็ รอเวลานะครับพี่ๆทุกคนแล้วก็ เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ตัวไหนกันนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นระยะระยะ นี่ครับจุดไว้ตรงนี้นะครับ ลมมันแรงมากคือ จุดไว้มันก็ดับอยู่ดีนะครับเทียนนะครับ ปึ๊บร้อนร้อน เดี๋ยวเราก็จะออกมาลงไปก่อนนะครับเพื่อ แล้วก็รอมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าเราได้ตัวไหน โอเคครับพี่ๆทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เออ ทุกคนถ้า ถ้ามันนานหรือแบบกินเวลาจนเกินไปก็จะ ตัดหรือย่นเวลาให้มันแบบ กระทัดรัดหรือให้ดูง่ายขึ้นนะครับพี่ๆทุกคน แต่ตอนนี้ก็เดินไปก็เสียวไปนะฮะ ไปลงไปรออยู่ ข้างล่างเลยดีกว่าแบบ รอลุ้นกันเลยก็จะตัด ให้มันกระทัดรัดขึ้นนะครับพี่ๆกันทุกคนโอเคครับ นะครับพี่ๆทุกคนเดี๋ยว รอลุ้นเดี๋ยวนี้จะ ตัดคลิป ไปก่อนนะครับแล้วก็รอลุ้นกันว่าแต่ถ้ารอเวลานี่คือน่าจะหลายชั่วโมงแน่เลย น่าจะหลายนาทีเดี๋ยว ตัดไปก่อนว่าเดี๋ยว ลมมาแรงมาก โอเคครับเดี๋ยวจะตัดย่นเวลาเลยแบบ ให้ค่อยมาดูทีหลังนะครับว่าจะเป็นตัวไหนค่อยมาลุ้น ทีหลังตอนหลังนะครับพี่ๆทุกคนโอเคครับโอ้ ดูลม เอาแล้วครับพี่ๆทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ดูไม่ออกว่าคือเลขอะไรนะ เดี๋ยว ออกจากนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังกำลังให้พี่ๆดู แล้วนี่มันล้มได้ไงอะ ตกใจเลย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กำลังให้พี่ๆดูนะครับแต่ว่า อันนี้ขยับล้มลงมานะฮะ โอเคครับ พี่ดูว่าเป็นตัวไหนครับ นี่นะครับดูให้ชัด แต่นี่ดูไม่ออกนะฮะ มันโฟกัสไหม โอเค ประมาณนี้นะครับลองเฮ้ย เฮ้ย ตกใจนะ โอเคครับพี่ๆทุกคนลอง สต็อปหรือขยายดูนะครับพี่ๆทุกคนว่า เห็นเป็นตัวไหน แล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า ได้โชคตัวไหนกันนะครับโอเคครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหที่ทางไหนบ้างวะเนี่ย ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ อันนี้คิดว่าตาฝาดมันมันไม่ใช่ตาฝาดแล้วมันต่อหน้าต่อตาเลยแล้วนี่เด้งขึ้นอีกนะฮะ เอาละเอานะครับพี่ทุกคนชัดๆช้าๆนะครับ โอเค นี่ก็จะรีบปิดกล้องรีบลงไปเลยรีบออกจากที่นี่ดีกว่านะครับพี่ๆทุกคนโอเคครับ ขอให้ โชคโชคมันหมานเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชม คู่แฝดจนจบนะครับขอบคุณมากๆครับ